หนุ่มเอาผาดครับ หนุ่มเอาผาด
กล้องคาสโนวานะครับ บวกหลานเจ้าสัว กล้องคาสโนวาบวกหลานเจ้าสัวราคาที่เพียงที่300ลากเก้า ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ1 2 3ปล่อยครับตูซ่า เจ๊ไก่สั่งลุย ยืนออกไปที่ยังจะของหน่อยในจังหวะนี้ไฟดำนะครับช่วงนี้
บ่ทันเห็นอยู่บ่ตอนเช้า
เมตร 8
ห่วย400อีก
ของผู้ใด
มันจะแพ้400
ไป
จิ้มจังหวัดเนี่ย ไปเบิ่งซุมื้อนั่นล่ะ เฮ็ดจังซี่เพิ่นนะ
ไฟอนาถาครับ
ที่บ่ครับถามเลยเนาะเรื่องที่บ่ครับถามเลยเนาะ
ไฟอนาถา ยืมมีแต่ยืมเหล็กก็มายืมเอาหนา ใช้ไม้คัด
บ่มีหยังเป็นของเจ้าของจังเนี่ย
สว่านก็ยืมเหล็กก็ยืม
โอ้ย ขี้ลายยังได้พกกี่เลื่อนนี่เลย
มื้อนี้รถก็ยืมเพิ่นมา บ่ได้ตั้งใจสิมาจูงไฟมื้อนี้มาสีดเบ็ด
แต่มันสิหมานจังได๋ก็หมานคือเก่านะ
ไปถ่ายให้นำแน่เด้อนะ ฐานได้สิจุดแล้ว แล้วเลยเด้นี่
ครับ
คันสิไปว่าพงเจริญเมียสวยเขาเดียว โอ้ย เดี๋ยวบ่เบิ่งเมียเนาะ เอาทางเห็นเรื่องอยู่ เขาอยู่ว่าอีกแล้ว
สวยไผสวยมัน
เนี่ยผมบอกอันนี้ออกคลิปมาที่นี่เมียได้ยินนี่บัดนี้
สวยตลอด
เออ ไอ้สัตว์ตัว
ไอ้ของเจ้าคือเป็นอีกทางหนึ่งนี่วะ
ไฟเก่งอยู่ สราชวงศ์
ครับ กนกพรราคาที่ อยู่ในฝ่าลำไรยังเบามาอยู่ครับ เพื่อบอกยืนเบา ดาบพอยังเป็นของครับ กนกพร เป็นบั้งไฟอย่างแถวรอบลากๆ ก็มาหลายที่กันแต่หางกันเริ่มเห็นแล้วนะ กนกพรนะ 1 2 3 ปล่อยครับ ปลายดำ 95ระดับไม่พอครับบัวทองครับไม่ไหวครับบัวทองหนักเลย
แล้วอีกบ้างนึงเอามาไว้อีกว่ะ
บัวทองหนักเลยครับ เอาไปลงแล้วครับบัวทองครับเวลา
ประมาณเลย
280 วินาที ไพ่ดำวงเล็บบวกบักบอบินเบาว่าสันละว่า
บังต่อไปจะเป็นเจ๊ไก่สั่งลุยนะครับ80เบอร์เดียวเจ๊ไก่สั่งลุย
ทีต่อไปที่ยังจะขอหน่อยในจังหวะนี้ไพ่ดำนะครับ
เจ๊หมานเจ๊หมานนะครับเจ๊ของ
เป็นตัวผิดวนอยู่เห็นครับนี่ละ
เปลี่ยนราคาจริงนะครับเป็น90 10วิก็สั่นเจ๊ไก่ เจ้าขายราคานะครับจะเป็น90 10วิ
โอ้หัวเป็นตัวผิดวนผิดวนมากครับไพ่ดำ
ได้บัวเลยผมหอมหน่อยอะไรทำหน้า
ผมหอมหน่อยแต่อยากเป็นเห็นใหญ่ด้วยพายดำนะครับ สอยสอยกระย้อนครับจะเลี้ยงมาทั้งทิศใต้ครับสอยสอย เอาเสือไก่สั่งลุยครับราคาที่
90ลาก10วิอย่าแป๊บนึง
90ลาก10วิครับเจ๊ไก่สั่งลุย
ลาก10วิพร้อมครับ
ขอให้โชคดีครับเจ๊ไก่สั่งลุยครับ1 2 3ปล่อยครับ พายดำยันหน้าขึ้นตรงๆครับพายดำ
เอาละครับต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของสนามบั้งไฟนะครับนี่คือสนามบั้งไฟท่อ123นะครับ ท่อขนาด123 นิ้วนะครับโอ้มันแห้งครับวันนี้บรรยากาศถือว่าคึกคักมากๆนะครับ สุดยอดมากๆครับนี่คือบรรยากาศ ของบั้งไฟนะครับ
มาครับ2 บ้านะครับ ราคาที่200
80 90
80 90ครับ2 บ้าขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยครับ2 บ้า ปล่อยครับ2 บ้า
ก็ ร่องสาย
160ผ่านไปครับเหียนนาขึ้นไปครับแต่ยังไปทางคุณทางคนเป็นตัวคนนี้มันไปทางคุณละน้ำนี่เราปลายดำครับอยู่ลงในน้ำ15 วิสบายสบายครับของสยสย
สจเขียว
15 วิสบายสบายโตลายบ่หลายนี่มันเริ่มมันโล่งๆครับลงในน้ำได้เรียนเริ่มกันทุกวีแล้วละของ
เอาเบิ่งกันยาวๆครับเบิ่งกันยาวๆไปเลย
230ผ่านไป
ขอลองสองใบตรงนะ
เปลงแล้วคือของครับสยสยครับเวลา335 วินาทีครับสยสย ขามันกินกันมาหลายเมื่อเห็นนะพ่อพายดำนะตั้งพุละครับตั้งบ้านพุละ โตมันหนักเลยเจ๊ไก่สั่งมือไม่ไหวหนักเลยครับเจ๊ไก่ เห็นกันโล่งๆนี่ละพ่อพายดำนี่ เปลงแล้วครับพ่อพายดำครับเวลา280 วินาที มาบั้งต่อไป
2 บ้า 80 90 พร้อม
ขอให้โชคดีครับ 2 บ้าครับ 80 90 ราคาครับ 1 2 3 ปล่อยครับ 2 บ้า
เป็นน้ำต่อฮะ เป็นน้ำต่อ บ่ได้เป็นน้ำ
เป็นน้ำต่อหรือเป็นน้ำสายไฟ เป็นไงครับ ดู
เปลี่ยนแล้วเป็นหลานเจ้าสัวบวกก้องคาสโนวา 300 ลาก 20 วิ
นะ หลานเจ้าสัวบวกก้องคาสโนวาครับ เพียงยี่ เพียงยี่นะครับ ตีลงแล้วครับ ของเจ๊ไก่สั่งลุยครับ เวลา 210 วินาที กล้องคาสโนวาครับ บวกหลานเจ้าสัวครับ ราคาที่ โอ้ เดี๋ยวจะพาคุณบินมาอยู่ จะพาเด้อ ยังมาทำทะเลเกินนะครับ มาเป็นของครับ ก้องคาสโนวานะครับ
บวกหลานเจ้าสัว
ก้องคาสโนวาบวกหลานเจ้าสัว ราคาที่เพียงที่ 300 ลาก 20 ขอให้โชคดีครับ 1 2 3 ปล่อยครับ โอ้ ราคาก็ขึ้นหน้าขึ้นตาเสียเหลือเกินนะครับ เข้ายอดเข้าคอครับ เป็นทิศยักษ์แย่ครับ นุ่มๆ มากครับ ก้องคาสโนวาบวกหลานเจ้าสัว ปีศาจจำได้ บั้งไฟคือข้อเงาแต่ฮะนี่
อันนี้เลยก็นะครับ เทพป่า 99 95 ลาก 10 วิ
ลุ้นไว้ครับ เทพป่า 99 2 บ้านี่แก้ไขครับ แล้วไปเนาะ 2 บ้า
2 บ้า 2 ต่อแล้ว
นะ โน้มมาหลายอยู่ดอก กราบก้มโน้มนะครับ ดึงตัวเจ้าของมาหลายอยู่ แต่หางนั้นเบาได้ครับ ของก้องคาสโนวา 1 2 3 ปล่อยครับ ตูซ่า โอ้ มีใจดังดังครับ ตูซ่านะ ขึ้นไปทางคุณกันราคาประจำลิฟต์คือกัน ปีนี้กำลังมาพ้อกันราคาสูงสุดว่าสิตกต่ำนะครับ โตซ่า เป็นโน้มๆ มาหลาย แต่หางประเภทเบาเป็นเบาคือกันละ เบิ่งไปก่อนครับ ก้องคาสโนวาบวกหลานเจ้าสัว ย้อนขึ้นมาหาเฮานี่ละ เดี๋ยวได้เห็นนำกันทุกคนครับ
ตอนนี้ที่มีราคานะครับ จะเป็นชาเย็น 75 เบอร์เดียว เทพป่า
99 ควรมากครับ กระดาษกันไฟกับครูออกไปนำเด้อครับ ของโตซ่า โอ้ย หางมันมาบ่หมดบ่เต็มเท่านั้น โตซ่าเลยนะ
เราเบิ่งกันยาวๆ เลยนะครับ นี่คือการแข่งขันจุดบั้งไฟท่อ 2 นะครับ ตอนนี้นะครับ
20 วิ 20 วิครับ โตซ่า
นี่คือสนามบั้งไฟของน้อยนะครับ ท่อ 123 นิ้วนะครับ ลุยท่อ 2 กันยาวๆ เลยครับ
บ่ทันแล้ว
เป็นป่าดำพื้นเดียวจังหวะนี้จุดแตกก็ของครับก้องคัตโนวาบวกหลังเจ้าสัว
นะครับ
นะตองห้าครับราคาที่
70 75
70 75ครับตองห้าขอให้โชคดี
เอาเลย
1 2 3ปล่อยครับตองห้าปล่อยครับ ออกมาหาพื้นดำแล้วบางๆนั่นคือของครับก้องครับตัวโนว่าบวกหลังเจ้าสัวครับเดี๋ยวนี้เวลา200ผ่าน เพียงยี่เป็นไปก่อนด้วยเพียงยี่ครับประเภทเบาเป็นเบา ไปอยู่ครับของตองห้าครับ ถ้าเนี้ยมาทาง ทิศใต้นะมันจะมีพื้นดำพื้นเต็มพื้นใหญ่นี่ละก้อนที่หอดพื้นดำนั้นหาพื้นใหญ่เลย220ผ่านไปครับ
บั้งต่อไปเล่นรอนะครับค่านมลูกบวกสอสมาน70 75
มาลุ่มปืนค่านมลูกบวกสอสมานนะครับ70 75ครับค่านมลูกบวกสอสมานการบิน
จับแป๊บเลย
ขอให้โชคดีครับค่านมลูกบวกสอสมานการบินครับ1 2 3ปล่อยครับ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว ขอแป๊บกัน
ดูได้ดำครับกลุ่มยังไงนั่นเลยนั่นคือของครับกล้องคัสโนวา
เดี๋ยวขอทางเป็นก่อนนะ
50ผ่าน
ทางขาขอทางก่อน
มีประเภทเบาเป็นเบาแต่พ่อของพ่อเบาได้นี่เป็นของครับ25
ค่านมลูกบวกสอสมาน70 75พร้อมครับ
พร้อมแล้วเป็นของครับค่านมลูกบวก
สอสมานครับ
สอสมานการบินขอโชคดีครับ1 2 3ปล่อย คือเบาใส่ซื้อประจำในชาติคือเก่านั้น เนาะ ราคาครับ300ลากเศร้านี่ไม่ใช่ปัญหาครับหวานเจี๊ยบ ครับกล้องคัสโนวาบวก หลานเจ้าสัวครับ ประเภทเบาเบาแบบรุนแรง ผมโตลาควรมาอยู่ครับนั่นคือของครับ ขานุ่มลูกบวก สอสมานการบิน นะขออีกบ้างมาบ้างต่อไป
ขอทางนะครับสอซาเล้ง สอซาเล้ง
มารุ่นสอซาเล้งครับสอซาเล้งครับราคาที่
อาเจ็บปากครับ เดี๋ยวขอทางอาเจ็บปากครับ
นะเทปปากเก้าเก้าก้อนก็ได้ครับ
ขอทางเทียบปากเลยนะครับขอทาง
รุ่นเซเลข400เป็นสิถึงบ่ครับกล้องครับเป็นว่าบวกหลังเจ้าสัว
เทพปาก99 95ลาก10 วิพร้อมครับ
ขอให้โชคดีครับ95ถึง10วิครับเทปปาก99ครับ1 2 3ปล่อยครับ ไปเลยครับของ คานุ่มลูกบวกสอสมานการบิน เทปปากบางนี่สงสัยสิพเต็มร้อยดอกคือ สู่เครื่องบ่สู่เครื่องเลยเนี่ยมึงแล้วครับลำตัวดินแต่ออกจากฐานดูแลเทปปาก99โอ้เครื่องบิน ซึ่งมันมาบ่มีเงาเนาะเครื่องบินมันมาหลัวๆไอ้พ่อขวางพ่อบอได้เป็นหลักเห็นใหญ่ได้สอซาเล่200ผ่านไปเป็นของครับ ขาร่วมลูกบวกสอสมานการบิน สองกับหนึ่งสองกับหนึ่งสองบาทจะเตรียมตัวรถ นะ ขานุ่มลูกบวกสอสมานการบิน โอ้ไหวอยู่ดีอยู่ ไหวอยู่ดีอยู่ครับขานุ่มลูกบวกสอสมานการบิน นะสองบาทขอให้โชคดีครับสองบาทครับ80 90ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อย คือเขาหน้าเขาซาเท้ากันแล้วมา หนึ่งไว้เขาสิตุนขึ้นหมดแล้วก็ แต่ละย้อนมาเอาเปลงก้อนนั่นคือของครับเทปปาก99เวลา207วินาทีครับเทปปาก99ไปลุกเผาวุบวุบวุบเผาแห้งเผาอันตรายอยู่เลยครับของ สองบ้า
เล่นรอนะครับชาเย็น75ตัวเดียวเล่นรอครับ
ราคาคนมาอยู่ครับสองบ้านะ ราคาว่าธรรมดาเลยจำเลยนะ80 90
ซุปเปอร์แม่คนได้ละราคาละบอกซุปเปอร์แม่จะพันเขียนราคาลง
เอาหัวละช่วงนี้ครับสองบ้าหัวเป็นตัววนนะไหลวนตัวกว้างแต่กับหมอมีความเบาอยู่เบิ่งไปกว้างเลยสอไอ้ของครับสองบ้า สอซาลิงช่วงนี้ไม่เอียงหลายครับสอซาลิงนะครับ ออกเฉยๆมาเลยเด้อแต่มาอย่างนี้ครับสอซาลิง65 70ไม่ไหวหนักเลยครับสอซาเล้งหนักเลย
เล่นรอกันนะครับน้องผักกาด70 80นะครับเล่นรอก่อน
นะ คือเปลงแล้วครับของคานุ่มลูกบวกสสมานการบินครับเวลา333วินาที มือจามลงแล้วครับของสอ ซาเล้งครับเวลา205วินาที นะครับตั้งแต่ไป
ชาเย็น75ไปเดี๋ยวขอทางก่อน
ขอให้โชคดีครับชาเย็นครับ275เผลเดียวครับชาเย็นครับ1 2 3ไปอยู่แล้วมันอ่อนเนี่ยตาคาน บางอ่อนก็เป็นบางก้อนก็จังสีละไปอ่อนๆนิ่มๆจังสีละโนมมายาวๆครับ ตาเย็นตาเย็น
เล่นรอนะครับ หนองผักกาด 70 80 หนองผักกาด
โอ้ ชาเย็นบ่ธรรมดาครับ บั้งนี้เย็นชาพร้อมนะครับ หางคนปีศาจคนนี้ โน้มมาหลายครับ ขวางได้เบาได้ครับ ระดับมันเวลาชาเย็นมาครับ บั้งต่อไป
เดี๋ยวเล่นรอก่อนนะครับ หนุ่มอาผาด 80 90 เล่นรอก่อน
มาอยู่ครับ สองบ้านะครับ สีวนก็วนเบาอยู่เด้อ สองบ้า เบิ่งไปก่อน เบิ่งไปก่อน ราคาที่ 80 90 ครับ สองบ้า มาครับ หนุ่มอาผาดครับ ราคาที่
บ่ทันแล้วครับ
แต่ผู้ใดพร้อมมา มาเลย ทำแล้วนะครับ หางในปีศาจคือชาเย็น แต่ลำตัวนั้นไปบ่ค่อยดีครับ ลำตัวอ่อนซะเหลือเกินครับ ชาเย็น
เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ นี่คือบรรยากาศล่ะนะครับ บรรยากาศแบบสดๆนะครับ นี่คือสนาม
ของครับ สองบ้า
สนามบั้งไฟ
หาแจ้งครับ
ขนาดท่อ 123 นิ้วนะครับ สุดยอดของบรรยากาศนะครับ โอ้โห คึกคักมากๆครับ
ต่อไป
บั้งต่อไปลุ้นหนุ่มอาผาดกันแล้วกันนะ ให้ความเป็นธรรมโดยเรดาร์ทรงนะครับ มื้อนี้ถือว่าคึกคักมากๆนะครับ
หางนี่บ่มีหม่องตีเลยครับ ปลาคาน ชาเย็นแล้ว
โดมออนซอนเดย์มาสแตนด์บาย
เบิ่งไปก่อนละ 80 92
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ช่วงท้ายๆเกมแล้วละนะครับ
นั่นแหละครับ
ถือว่ามันมากๆครับในช่วงนี้นะครับ บี้กันเหลือเกิน บี้กันมากๆครับนะ บั้งไฟ
230 ผ่านไป
ล้วนแล้วแต่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ สำหรับท่อ 2 ในมื้อนี้นะครับ
มีปลาแจ้งครับ มีปลาแจ้งเป็นแทรกๆ บนกับตัวจับไว้บางๆนั่นละ 80 ผ่านครับ สองบ้ามาอยู่ เบิ่งหัวแจ้งๆนะครับ ลงมาหาหัวแจ้งๆครับ เดี๋ยวไปยกห้านี่นะ 90 ผ่านแล้ว สองบ้าครับ แต่แล้วนะฮะ ปีเวลาครับ สองบ้าครับ เวลา 300 วินาที เดี๋ยวนี้กำลังอยู่ 210 วิผ่านไปครับ ชาเย็น โอ้ ปีศาจกระซาบ่ได้เด้อปลาคาน ปีศาจกระซาบ่ได้ก็เพราะว่าลำตัวจะอ่อนโพดครับ ไม่ไหว ไม่ไหวครับ หนักเลยครับ ชาเย็น มาครับ บั้งต่อไป
ยังไม่พร้อม สำหรับมื้ออื่นอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้ออื่นอย่าลืม มาพ้อกันอยู่ทางมหา จะเป็นบ้านคูเมืองนะครับ บ้านคูเมือง
ปีแรกครับ ของชาเย็นครับ เวลา 240 วินาที
หนุ่มเอาผาดครับ หนุ่มเอาผาด โอ้
ไปดิ้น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 ครับหนุ่มเอาผาดนะครับ เป็นลำโตไปไม่ค่อยดีปานใดเด้อเป็นหางควันนะครับหนุ่มเอาผาด
โนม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 
โนมมายาวๆครับหนุ่มเอาผาดนะครับ
โอ้ไหลเลิกไง
โอ้ลากนมมาหลายอีกต่างหากครับเป็นลำตัวไปพอดีทั้งหนึ่งตัวเจ้าของมาหลายความเด้อครับหนุ่มเอาผาดครับ
บั้งต่อไปนะครับ เล่นรอสายพิณเสียงแคน 65 70
นะสายพิณเสียงแคนครับ 65 70 ราคาเราก็ต้องเบิ่งระดับแล้วหนุ่มเอาผาดเพราะว่าดึงตัวเจ้าของมาหลายครับหนุ่มเอาผาด
สายพิณเสียงแคน 65 70 พร้อมครับ
ขอให้โชคดีครับ 1 2 3ปล่อยครับ
มันหมันนะ
ไปดูครับสายพิณเสียงแคนครับดาวรุ่งดวงใหม่นะครับสายพิณเสียงแคนนี่บั้งนิ้วกระเจ๊งบั้ง 2 นิ้วครับ
เล่นรอบั้งต่อไปนะครับซุปเปอร์แมวนำโชคเพียงลาก 10 วิ
มาลุยครับซุปเปอร์แมวนำโชคครับ
สายพิณเสียงแคน
ครับซุปเปอร์แมวนำโชค
แล้วก็ตอนนี้นะครับจะเป็นหลานพระจันทร์ 180 ลาก 200
ลากคนมาบางๆแล้วทหารก็เริ่มเดือดเริ่มมั่งแล้วนะสายพิณเสียงแคนค่ายนี้ก็ธรรมดาครับที่ค่ายนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับปีศาจหางครับ
เอาอยู่ในช่วงรุ่นอยู่
200ผ่านไปอยู่เหนือเส้นแจ้งนั่นคือของครับสายพิณเสียงแคน
มันมันนะ
เออไปไหนไปไหน
ใหม่นะครับซุปเปอร์แมว
ไปไหนไปไหนสักการไปไหนอาการมัน
สูง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับซุปเปอร์แมวนำโชคครับเพียง 10ครับ
มันหมานนะ300คือเข้าไป
3ปล่อยครับ
จะไล่สูงยาวสูงแบบ 75 เอาจัก
เอาลุ้นกันอยู่ลุ้นกันอยู่น่าจะไม่มีปัญหาเนาะ
บอกกันเป็นที่วัด
สบายสบาย
มอนซอนเด
น้องกาดนะราคาสูง
สายพิเศษแค่อะไรบ้าง
ผมได้ไล่65 80เก่งกว่าสางครับ
เก่งกว่าสายสบายสบาย
สายพิณเสียงแคนนะครับ
ขออีก 40 วิ
70นี่สบายสบายครับ
โอเคนะครับสบายสบาย
นั่นนั่นก่อนก็ติด
ชัดบ่เขาเปลี่ยนต่ออยู่
บั้งต่อไปเล่นรอที่พญาสากเหล็ก
พญาสากเหล็ก
รุ่นเลข300เลยบ่เอ้า
เด็ดที่หลีนะครับสายพิณเสียงแคนนี่
โอ้ย
270
สูง
มาอยู่
บั้งน้อยๆ ก็ยังขึ้นดีเลย อันจอยๆ เอาลุ้นเวลาสุดท้าย สายพิณเสียงแคนกับ
พญาสากเหล็กครับ
จารย์นิกนะครับ เจ้าของค่าย เจ้าของบั้งไฟนี่ละ
ตีลงแล้วครับ สายพิณเสียงแคนครับ เวลา 310 วินาที
เอ้ย 310 นะครับ สุดยอดมากๆ นะครับ นี่ ชื่นมื่น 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 ถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับที่ฮอตเหลือเกินในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้นะครับ สายพิณเสียงแคน
ที่มาครับ บาลงชุดเขียวเนี่ย อยู่บ้านคูเมืองนะครับ คูเมือง อำเภอมหาชนะชัยนะครับผม ทีมงานเรดาร์ชุดเก่านะครับ ชุดซุปเปอร์ทรงนะครับ บวกเรดาร์พรนะครับ อีกคนที่พ้นมาเลยละพญาสากเหล็กนะครับ ที่ลงมาหา
เอาละครับ สำหรับสนามนี้นะครับ ขอลากันส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไป สนามต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
พญาสากเหล็ก ติดตามได้แล้วละ
มันๆ นะ
เอายอด